ว่าบ่ผ่าน 10% แม่นางสิมีอยู่ 6% อีก 4% นั่นแม่นางบ่ผ่าน ถ้าบ่เชื่อ ไอ้วิทูลแม่นางก็ไปซื้อ อันนี้ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าไอ้คนบอก พอบอกว่าบ่ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ สอบบ่ได้ดอก ไปบ่ผ่านดอก เสียเงินถิ่มล้าๆ แม่นแล่นก็ได้ เพิ่นว่าซี้ ก็เลยบ่ไป โอ้ย ตอนนี้บ่ไป หัวเพิ่นเนาะ ไปเขาก็เสียอิหยัง มันมีแต่สำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนเนี่ย
แม่อะไรนะ แม่อะไร แม่อะไร
กิน กิน จะถามอยู่ แล้วทีนี้ก็เลยเอามันมาปัว เพิ่นก็เลยนั่น เพิ่นก็มีเฮ็ดน้ำมนต์ให้มันอาบ แล้วก็มีน้ำยาให้กิน แล้วก็มีหินถ้วยหนึ่ง ทรายถ้วยหนึ่ง เอามาไว้ให้เฮือน น้ำมนต์ให้มันอาบ ใส่ข้า เฮ็ดค่าตั้งครูตั้งค่าย เพิ่นตั้งครู 200,000 ปลูกไผ่ให้ 408,500 กีบ เพิ่นเอาแบบนี้เลย แต่ว่าเพิ่นเฮาบ่มานอนจริงคือจั่งซี้ อันมื้อนี้น่ะ พ่อนั่นสั่งให้พี่นางซื้อกาแฟซองสีฟ้า กับอิหยังกางเกงใน อันทางไอ้ซิวก็ให้เอื้อยไปซื้อโอวัลตินซองห่อหนึ่ง กาแฟห่อหนึ่ง เอื้อยก็เลยให้อันนี้น่ะลงไปซื้อ เงิน 200 เพิ่นให้เอื้อยไป 50 อันมันก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสั่งเสื้อสีเขียวเนาะ มันเลยไปซื้อสีแดง แล้วซื้อสีแดง
แล้วคนนักหัวที่พ่อ
นักหัวเพิ่นไปเป่า ขาเพิ่นก็ดี เพิ่นถอดออกเลย โอ้ เพิ่นเป็นไห้ค่ะ เมื่อคืนที่ว่าไปฮอดคืนแรกอยู่นอนอยู่บ้านซิวเพิ่นเกา นั่นเพิ่นก็ขึ้นนอนบ่ได้ เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่ง หายใจบ่ออก หอบหืด เพิ่นหนาวอยู่ไหนวะ แต่ก็หนาวก็บ่ไป ก็ซิวไปซื้อให้ โตที่นำมาคุยใส่นั่นมีหมวกพัดที่ผูกองค์บ่ กางเกงนั่น กางเกงนั่น นั่นเรียกว่ากางเกงพ่อใส่ไว้แล้วเจ้าไว้ใส่รถเที่ยวแล้ว ให้เงินได้มาซื้อโทรศัพท์ไปฝากผัว ผัวว่าจะยังไงป้าซื้อมาเด้อ ป้ามีเงินว่าซั่น เพิ่นก็เลยให้เจ้าซื้อมา เจ้าก็บอกว่าเงินเจ้าหั่นล่ะ มาบัดนี้เอามาคืนน้องเด้อ เงินหั่น ให้เอื้อยมา 500 ให้ยายนาง 500 ให้ปันปัน 50 ปาม 50 บักอัด 200 ยายนางนี่ละ เอื้อยเอาเสื้อนั่นยายนางไปให้ผัวเพิ่น ทั้งกาแฟยายนางเอามา ยายนางเอามาแม่ไปพุ่นเด้กับฟอกกาแฟอันหมกผลไม้ที่พ่อหิวมามือยายนางเอามาให้แม่
ฝากมาให้
ฝากเงินให้ยายนาง500ว่าบ่มีหยังให้ดอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ อันเสื้อได้ไปอันพ่อใหญ่ใบก็เลือกพ่อใหญ่ไตก็เลือกเอาสีชมพูอันสีดำหันเป็นลูกเขย โอ้ยหยังว่าเอาสีหวานแต่ว่าอันว่าเอาสีมักสีนี่ว่าซั่นมันค่อยแขนดีว่าซั่นมันไก่ว่าซั่น อันลูกอัน แม่มันก็เลยดีใจเลยฝากมายายนางเลยเมื่อกี้นางสามารถตับลงเขามาเลยบอกให้เพิ่น40 บาท อันไอซิวมันฝากกันมา500บอกยายนางเด้ออยากได้ค่อยมาเอาวันเสาร์ให้เด้อว่าซั่น อันของอันน้องการน้องปางมันก็เลยให้อันตุ๊กตา50จุน50ไอ้จัน50แม่เพิ่นแม่ตู้เพิ่น100ไอ้ยง100
ให้อิหยัง
เอา ไอ้ตุ๊กตาลูกแม่หมอนั่นแหล้ว
ผู้ใดบ่ผู้ใดมันฝากเงินให้
ปลาซิวก็เลยป้าเลยไปหนีเพิ่นนี่ล่ะคนละ50 บาทให้สองคนคนละ50 บาท อันบ่รู้ว่าเพิ่นให้พ่อไว้1,000หรือตอนไหนก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นน่ะแจกได้แล้ว อันนี้นี่ใส่น้ำมันเด้อ เพิ่นว่าอันนี้นี่อันซื้ออัน หยังเพิ่นใส่เพิ่นแต่งเลยเนาะ อันนี้เป็นค่ารถอันนี้เป็นค่าอันนี้ให้ไว้แต่เมื่อวานนี่แหม แม่พอ1,000ติบาดทีนี้อันพ่อว่าเมื่อวานนี่ว่าอันพ่อสิได้นอนบ้านนากรุงอันแรกก็เลยให้พ่อ1,500พ่อ1,500แล้วบัดนี้เมื่อเช้านี้อัน แม่ก็เลยอันเอาให้ ไอ้ซิวให้มาแสนอัน100,000อันว่าเอาไว้ให้พ่อแม่ให้พ่อเอาให้พ่อใช้ซื้อยาซื้อกิน ได้50สองใบแม่ก็เลย
ก็อัน มาเฮ็ดมาอยู่อันนี้เท่าใดเฮ็ดจั่งใดไปรับเอา
ไปแบบได้บ่รู้จัก ถ้าบ่เสียค่าอันนั้นก็ ถ้าเพิ่นมาบ่ได้ก็ต้องเสียค่าปรับเขามื้อละ200พุ่นแหล้ว อันเฮ็ดกับเฮ็ดยากคือเก่าไหม2-3 พันนี่คือเก่าไหม มันสิเสียค่าปรับก็มันเสียค่าปรับมาโลด ตอนเรามันเสียค่าปรับก็ได้แล้วก็สิจำมันนั่นไปซื้ออันนี้ไปเพิ่นแล้วก็เวลานั้นก็ให้เพิ่นรถขึ้นรถ เวลาเขาสิเข้ามาด่านเวียงจันทน์หั่นก็บ่ต้องให้เพิ่นลงจำด่านเวียงจันทน์หั่น ให้เพิ่นอันนี้ออกมามาขึ้นรถนี่มาฮอดหนองคายนี่ก็ทิ้งลงตะกร้าเลยแล้วเรียบร้อย มาให้กันบ่ได้ตรวจมาเสียเวลาตรงไหนรู้บ่ พาสปอร์ตไทยนี่ก็บ่ยากปานใดพาสปอร์ตลาวนี่ยากยากรถเมล์นี่ถิ่มคนโดยสารไว้สามคน ถ่า1 ชั่วโมงยังบ่ผ่านอันคนลาวก็สิบื้อบ่กรอกบัตรฟอร์มบัดจำมาฮอดสิหม้องนี้แล้วก็ไล่ไปเขียนบัตรฟอร์มมันก็กลายเป็นมาต่อแถวใหม่แม่นบ่ล่ะ คนหลายๆ เพิ่นก็เลยหงุดหงิดเพิ่นก็เลยโทรบอกให้น้องบอกรถหนองคายบอกรถอันนั้นอันขอนแก่น
บัดอันพ่อสิมาพ่อสิไปหามัน
ไปหาเพิ่นเด้อมื้อคืนให้เงินมาซื้อโทรศัพท์ไปหาเอาโทรมากเอาโทรศัพท์ให้พ่อ เพิ่นจมเพิ่นเมื่อย เพิ่นเครียดเพิ่นเลยบ่พาเพิ่นนั่งรถเมล์ เพิ่นนั่งรถเหมาไปบ้านไอ้ซิว อัน เออนั่งรถพาเพิ่นนั่งรถตู้ไปแม่นบ่แล้วก็ไปอัน เฮ็ดอันพาสเฮ็ดอันใบสามมือหั่นไปลงหั่น บัดนี้ก็ พาเพิ่นย่างไปขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์แล้วแล้วไปฮอดด่านไปจ้ำด่านจ้ำด่านไปฮอดพุ่นแล้วไปฮอดทางเพิ่นแล้วบัดนี้เขาเลยมาถามว่า
ไปขายมื้อนี้อัน ได้2 โล ไปขายกินไปขายแล้วเนาะ
ผู้ใดบ่รู้เพิ่นไง
ลูกของน้ำไปน้ำตะเศร้า
บ่ยากตัว
บ่ลองง่ายเลยซื่อๆ
มื้ออื่นก็เอาไปนำ
เลยสิได้อันนั้น
มา
เลยสิได้ ให้มันไปจ่ายค่าใบอิหยังเมษา สี่หน่วยนั่นล่ะ แล้วก็เมษาก็ได้เอาเงินเดือนสองพ่อมา
อ๋อ
เนาะ เพราะว่าเก็บไว้แล้ว
บัดทีนี้ อัน เขาเลยว่าพ่อไปไสไปบ้านอิหยังเพิ่นก็เว้าไป
บัดนี้พี่แม่ซื้อเป็นอันโทรศัพท์มาให้
ไปซื้อไปเครื่องละ790
น้อย
บาทเลยต่อได้700บอกให้200ให้ตัวน้อยสู้ๆใส่อยู่ บอกอยู่ว่าของนางซิวเด้อ500เพิ่นบอกซอย200แต่ว่าซิมเพิ่นนั่นซิมมันใหญ่กว่าอันแบนอันนี้สิได้ซื้อซิมลาวใส่ใหม่ซิมใหม่
ร้านนี้มันซื้อ
อืม
ถ้าส่งต้องไปเล่นซื้อวะ
ไปย่างไปยาไป
ถ้าแม่เพิ่นไปบอกได้ก็
ที่ไปซื้อพาไปย่างไปยาไป
โทรศัพท์มันบ่ได้ยินจับไปจับมาถูกจับอันนี้
บ่มีแบตบ่ได้ชาร์จแบตไว้ ร้านก็เล่นเล่นไปเล่นมาก็โทร ถ่ายรูปถ่ายจนเต็มมันโทรออกด้วย
หนูเลยว่ามันผู้ใดอันย่างผ่านไปผ่านมายิ้ม มาส่ง
เมา แล้วก็เมาคือกัน ไปรุ่มไปหันยานไปสู้ก็ได้มา
หนูละว่าผู้ใดซั่นดอก ถามหาอยู่ติ
บอกเมียแล้ว เอาหลานมาเลี้ยงลูกเด็กลูกชายเพิ่นลูกชายไปทหารเมษาก็จบแล้ว
ลูกบ่บอมลูก
ลูกบอก
เออ
ลูกบอกลูกคนใหญ่
เออบอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยว่ากับพ่อกับแม่
อะไร แม่ซื้อมาจากไหน
อืม
เรื่องขวาง
แม่ซื้อมาจากไหน
มาจากลาว
มาจากเรา
อืม
แดกข้าวหมา
ไปซื้อให้เงินมาเท่าไหร่